ไก่สดสดต้อง เอส พี เอ็ม สั่งออเดอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า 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 ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่ง น้ำหอมไฮโซแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โทร ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง แปด ห้า เก้า สี่ ห้า หก สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้า ภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่นะ ฮัลโหลฮัลโหล one two three สวัสดีนะครับนะ 안녕하세요 สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ดูดวงชะตารายวัน หรือดูดวงดาวไปวันๆประจำในวันอังคารที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แรมสามค่ำเดือนแปดปีเถาะวันนี้ก็สามารถทำการมงคลได้อ่ะไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆก็ทำการมงคลได้ในวันนี้ ให้ใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะครับนะถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ที่ดีนะครับ ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้นะครับ ดูดวงชะตา เสริมดวงต่างๆนะหรือท่านใดสนใจสั่งซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์เสริมนะครับ ก็จะมีไก่สดสดตัว เอส พี เอ็ม นะครับเอ่อแต่ว่าคุณจะต้องสั่งเป็นตันนะนะ <laughs> อาจารย์ก็เคยถามว่า เอ๊ะ <coughs> ถ้ามีลูกค้าสนใจสั่งจะขายกี่ตัวอะไรเงี้ย พอเป็นตันก็โอ้โห คุณก็ต้องเล่นเป็นรถกระบะนะงั้นเหมาไปทีเดียว <laughs> นะ แต่นี่ดีกว่า น้ำหอมไฮโซแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากประเทศสิงคโปร์นะ เออ ทำเป็นเล่นไปแล้วถ้าท่านมหาเศรษฐีคุณพรพันธ์เนี่ย อยู่สิงคโปร์นะ อุดหนุนหน่อยก็ดีนะ เออ นะ <laughs> ยังมีโชคมีลาภประสบความสำเร็จนะ เออ เห็นเงียบกิ๊บ เออสงสัยรวยเรียบร้อยแล้วแหมไม่ธรรมดานะเนี่ยนะ เออ โอเคอันนี้เดี๋ยว ต่อมาจะมาพูดถึง อ่าความฝันกันก่อนสำหรับผู้ที่ฝันในแรมสามค่ำเนี่ย ฝันในแรมสามค่ำก็ถือว่าเป็นความฝันที่เชื่อไม่ได้กา <coughs> ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรนะครับในดวงชะตาเนี่ย นะความฝันบอกไปแล้วนะครับดูฤกษ์ดูยามโน่นนี่นั่นเออแล้วก็คลิป อ่าทำนายพยากรณ์นะครับอ่าดวงชะตาครึ่งปีหลังเนี่ย อาจารย์ก็ได้ทำลงไปทั้งสิบสองราศีแล้ว ก็ให้คุณไปฟังได้ นะครับเออหลักใหญ่ใจความคือความวุ่นวาย นู่นนี่นั่นมันก็ยังมีอยู่นะ เออถ้าในปีนี้เนี่ย ถ้าจะเบาหน่อยก็อาจจะประมาณ ตุลาพฤศจิกาเออเนี่ยนะพอผ่านไปก็อาจจะมียุ่งยุ่งมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นตามอีก นะครับเอ่อในช่วงนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของการสูญเสียพลัดพรากที่อีกอย่างต่อเนื่อง ไปจนถึงเดือนสิงหาคม นะเพราะฉะนั้นก็ใช้ชีวิตโดยความไม่ประมาท นะครับอะไรที่เสี่ยงเสี่ยงก็อย่าไปอ่ะดีที่สุดเออถ้าคุณจะไปใช้ไปผาดโผนไปปีนนู่นนี่นั่นก็ ดูอุปกรณ์ให้ดีแล้วกัน นะป้องกันไว้ก่อนเป็นการดีนะครับทำประกันชีวิตไป เออ อันนี้ก็ เดี๋ยว ก่อนจะไปถึงเสี่ยงเซียมซีใช่ไหม เออกินน้ำก่อนอากาศมันร้อนอบอ้าวเหลือเกินเออ อืม อืม <laughs> นี่นมเย็นนะจะบอกให้นะ เออคิด คือมันอร่อยอะนะเขาแหมก็รู้เบาหวานระวังเบาหวานก็เป็นอยู่แล้วแหละ เออจะไปกลัวมันทำไมใช่ไหมก็เป็นอยู่เบาหวานเนี่ยนะมันเป็นกรรมพันธุ์ธรรมดา ถ้าคุณเห็นเหล่ากงเหล่าม่าคุณกินยาเป็นกำกำก็ให้คุณทำใจไว้ส่วนหนึ่ง เออว่า <laughs> ยังไงยังไงวันสักวันหนึ่งคุณก็ต้องเป็น นะคุณก็ต้องดูแลตัวเองนู่นนี่นั่นกินอาหารให้ครบห้าหมู่บำรุงร่างกายออกกำลังกายใช่ไหม <coughs> ต่างๆเนี่ยนะเอออาจารย์ก็กินเนี่ย มันแหมมันอะ คือมันความอยากอะความมันอยากกินอะ มันอยากกินอะทำไง มันฝืนจะยังไงเนี่ย อดเนี่ยไม่กินนมเย็นมาสองวันเต็มที่นะ มันหงุดหงิด แต่แต่กาแฟกินทุกวันอยู่แล้ว กาแฟกินทุกวันพอกินกาแฟเสร็จปุ๊บอ่า พอบ่ายต่อนมเย็นเว้ย หวอมแหม อร่อยเผื่อถ้ามีแล้วมีโกโก้คือไม่โอ้โห กินทั้งวันเลย นะไม่ต้องห่วงหรอกนะ เรื่องกินไม่แพ้ใครอ่าเรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่นะคุณจำไว้นะเรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่สำหรับทุกๆคน นะ อันนี้ <coughs> มาถึงเสี่ยงเซียมซีประจำวัน กันอย่างรวดเร็วให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน การจะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะ สาธุขอให้เสียงกระดิ่งนี้ขอคุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองไหลทองรวยนะครับ เอ่อ อันนี้ก็ได้เซียมซีใบที่ยี่สิบสาม โชคชะตาท่านในช่วงนี้เนี่ย นะครับเอ่อการเปลี่ยนแปลงท่านจะต้องทำจิตใจให้นิ่งสงบ นะครับท่ามกลาง เรื่องต่างๆที่เข้ามาวุ่นวายนะอย่างที่เป็นอยู่ในรัฐบาลเนี่ยถ้าคุณจัดตั้งได้ คือคุณจะเพิ่งเถียงกันไปดูคือแหมไปเห็นในคอมเมนต์เนี่ยนะในข่าวช่องข่าวต่างๆออนไลน์โซเชียล ช่องนู้นช่องนี้ช่องนั้นไปอ่านคอมเมนต์โอ้โห ใส่กันเนี่ยอุตลุดเลยนะ อ่านู่นนี่นั่นเนี่ยพออาจารย์ปล่อยคลิป ครึ่งเดือนหลังเนี่ยก็มีพยากรณ์ดวงชะตาเมือง อ่าครึ่งครึ่งปีหลังด้วย <laughs> โอ้โหทัวร์มาเลยทีนี้ อ่าทั้งทัวร์ของลุงทัวร์ของ ฝ่ายส้มเนี่ยนะฝ่ายแดงก็มา เอ่อต่างคนต่างก็ว่านู่นนี่นั่นใช่ไหม เออบางคนไม่พอใจลุงก็ด่าลุงบางคนไม่ชอบส้มก็แหม ต้มเน่า <laughs> ไม่ก็ไม่รู้นี่ด่าเลยเออคือแสดงความคิดเห็นได้อะนะเออแต่ก็อย่าไปเกินไปอะนะคือบางทีไม่อ่านเอ๊ะเอานี่ด่าอ๋ออันนี้ไอ้นี่มันด่าตรงนี้ไอ้นี่มันด่านี่แต่บางคนว่าพออ่านอ่านไปเอ้ยมันด่าใครวะ <laughs> แล้วงงไงใช่ไหม คือบางอย่างถ้าคุณพิมพ์คอมเมนต์ก็ ถ้ามันเกินไปมันก็ไม่ไหวนะอาจารย์ก็ต้องเอาออกอะนะ เช่นคุณไปเล่นด่าลุงซะโอ้โห ด่าลุงอะนะ <laughs> อืมไม่ไหวอะนะเดี๋ยวมีมีปัญหาภายหลังก็ต้องเอาออกอะนะ เอาเอาเอาพอหอมปากหอมคอนะไม่ต้องเยอะนะ เออเอาเหตุผลดีกว่านะ อันนี้ <coughs> สิ่งที่คุณคาดหวังนะครับเออคุณก็จะได้รับ นะครับสมหวังตามนั้น มาพูดถึงความรักของท่านในช่วงนี้นี่ก็ยังไม่ค่อยสมหวังนะครับแต่รักครั้งใหม่ดีกว่านะ รักครั้งใหม่สดใส ในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายท่านในช่วงนี้หากมีเกณฑ์การ เปลี่ยนแปลงทิศทางการทำธุรกิจเนี่ยก็จะรับผลประโยชน์ที่ดีขึ้นนะครับ การสมัครงานช่วงนี้ยังไม่สามารถหางานทำได้นะต้องรอครับต้องรอคะแนนสอบอยู่ในระดับสูงนะ ต่อมามาพูดถึง ในเรื่องของ ดวงสุขภาพนะครับแต่สุขภาพท่านในช่วงนี้ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา นะครับท่านควรรักษาทำการรักษาอย่างต่อเนื่อง โรคที่ต้องระวัง เกี่ยวข้องกับโรคหัวใจ โรคตา แล้วก็โรคท้องช่วงล่างต้องระมัดระวังไว้นิดนึง ในดวงชะตาเนี่ยนะครับ <coughs> มีคนมาถามว่าช่วงที่ดวงชะตาไม่ดีสุดๆเลย ของดวงเมืองนะเออคือมันก็มีนะ เอฟ ซี ลูกศิษย์ของอาจารย์ใน เอฟ ซี แฟนคลับก็อยากให้ดูดวงเมือง มาถามนู่นถามนี่ก็บอกให้ แต่ก็มีบางส่วนก็อาจจะไม่ค่อยอยากสนใจดวงเมืองใช่ไหม มันก็แล้วแต่นะนานาจิตตังทำทำทำไปเวลาคุณดูในคลิปเนี่ยพอเสร็จแล้วให้คุณกดข้ามได้กดข้ามได้กดเลื่อนได้ไม่มีปัญหาหรอก เออใครจะฟังก็ฟังใครไม่ฟังก็ฟังไม่ต้องฟัง มีทุกสิ่งให้เลือกสรร Delivery นะ สวัสดีนะครับอาจารย์ขายที่ดินนะหกสิบเจ็ดไร่สองงานเก้าสิบสามตารางวานะครับแล้วก็ที่ดินเก้าไร่สามงานห้าสิบสามตารางวานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจที่จะซื้อที่ดินนะครับก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ ดวงชะตาปรากฏการณ์ผ่าดาว today ในวันนี้นะครับประจำในวันอังคารนะครับว่าดวงชะตาทั้งแปดวันนี้ดวงคุณเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับอันนี้ก็จะมาพูดถึงในเรื่องของสีก่อน สีที่ควรเว้นในวันนี้ให้เว้นสีเหลืองนะครับเพราะสีเหลืองไม่ดีนะสีที่ดีประจำในวันนี้นะครับก็คือสีชมพูสีม่วงสีส้มสีดำเป็นต้นนะครับสีที่ดีที่สุดเลยในวันนี้ก็คือสีส้ม สีหมากสุก นะครับสีที่รองลงมาคือสีดำได้สีทองสำริดได้ อัญมณีก็คือบุษราคัมสามารถที่จะเสริมดวงชะตาทรัพย์สินเงินทองให้กับดวงชะตาของคุณได้ในวันนี้นะครับนะโอเคมาพูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่นะครับประจำในวันอังคาร นะถือว่าเจ้าชะตาเนี่ย มีทุกข์มากนะครับ สระหัวใหม่ในวันอังคารเนี่ยจะชนะศัตรูนะครับ ตัดผมใหม่ในวันอังคารศัตรูจะทำร้ายใส่โทษ ตัดเล็บวันอังคารเนี่ยถือว่าทรัพย์จะหาย ทาน้ำมันในวันอังคารเนี่ยพลัดพรากที่อยู่ในดวงชะตาประจำในวันนี้นะครับดวงชะตาของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับประจำในวันอังคารนี้ถือว่าคนเกิดวันจันทร์เนี่ยเป็นกาลกินีสัญจรประจำวัน นะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะผู้หญิงหรือถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายผู้หญิงจะทำความเสียหายให้เกิดขึ้นนะครับข้อสำคัญเลยก็อย่าเชื่อคนง่ายให้ระมัดระวังการถูกหลอกนะครับต่างๆระวังการตกน้ำตกท่าและอุบัติเหตุเป็นสำคัญด้วยนะครับต้องระมัดระวังให้มากนะและการตัดสินใจใดๆที่ผิดพลาดด้วยนะครับดวงชะตาต่อมาเลยก็คือคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีประจำในวันอังคารนี้ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับก็ถือว่าเป็นสีประจำวัน นะถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยความรู้ความสามารถหรือวิชาการของเจ้าชะตาส่งผลให้เป็นที่ยอมรับในสังคมนะครับแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของผลประโยชน์รายได้ตลอดจนถึงโชคลาภที่ดีเข้ามาหาเจ้าชะตานะครับถือว่าในเรื่องของสติปัญญาความรู้ความสามารถของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะหรือชาวลัคนาราศีมีนและธนูนะครับจะนำพามาซึ่งโชคลาภทรัพย์สินเงินทองและสติปัญญาความรู้ความสามารถของเจ้าชะตาเนี่ยก็ถือว่าเป็นทรัพย์ นะครับจะส่งเสริมในเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองที่ดีในดวงชะตานะครับและในด้านของการเรียนการสอบการแข่งขันต่างๆเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับสอบก็จะผ่านนะครับได้คะแนนที่ดีมากนะครับดวงชะตาต่อมาของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับประจำในวันอังคารนี้ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือจากคนทั่วไปนะครับหรือผู้ใหญ่ซึ่งเป็นผู้ชายที่มีลักษณะท้วมผิวขาวแดงใจร้อนหยิ่งในศักดิ์ศรีเจ้ายศเจ้าอย่างขณะที่พูดนี่ก็ไม่ชอบให้ใครมาขัดคอและมีโอกาสได้พบกัลยาณมิตรที่ดีช่วยเหลือส่งเสริมเจ้าชะตาด้วยนะครับ ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับถือว่าในวันนี้เจ้าชะตาจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจมากขึ้นในทุกๆด้านและถ้าเมื่อตั้งใจทำสิ่งใดแล้วก็จะกระทำสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จตามที่มุ่งหวังเอาไว้ นะครับคนที่เกิดในวันอังคารเนี่ยถือว่าคุณเป็นคนที่จริงใจนะและเป็นคนที่ขยันในการทำงานเป็นอย่างดีนะครับดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับประจำในวันอังคารนี้ถือว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยให้ระมัดระวังปัญหาเกี่ยวข้องกับสุขภาพโรคพยาธิต่างๆนะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีปัญหาสุขภาพหรือโรคที่เกิดในช่องปากนะครับเช่นเกี่ยวข้องกับเหงือกและฟันนะร้อนใน มีปัญหาระบบทางเดินอาหารหรือโรคกระเพาะอาหารนะครับต้องระมัดระวังดูแลสุขภาพของตัวคุณเองด้วยนะครับและเกี่ยวข้องกับโรคไมเกรนปวดหัวไมเกรนขึ้นหัวด้วยต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับดวงชะตาต่อมาของคนที่เกิดในวันเสาร์ประจำในวันอังคารนี้นะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะได้รับการยอมรับนับถือจากเหล่านักเลงหรือผู้ชายที่มีลักษณะเป็นคนที่ผิวคล้ำรูปร่างใหญ่มีกามจะให้ความศรัทธาเคารพเจ้าชะตาและยกย่องให้เป็นผู้นำส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยมีตำแหน่งยศศักดิ์มีชื่อเสียงในสังคมที่ดีนะครับดวงชะตาต่อมานะครับของคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะประจำในวันอังคารนี้ดวงคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะครับความคลั่งไคล้ศรัทธาในเรื่องต่างๆถ้าลองได้เชื่อแล้วก็มักจะเชื่อมากชนิดที่ผู้อื่นจะคัดค้านตักเตือนก็ยากหรือจะฝักใฝ่กับด้านอบายมุขมากขึ้นนะครับมีโอกาสในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองมีความมั่นคงมีความเป็นปึกแผ่นที่ดีในดวงชะตาของคุณนะครับดวงชะตาต่อมานะครับสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์ประจำในวันอังคารนี้นะ ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะเหน็ดเหนื่อยกับการหารายได้เข้ามาซึ่งก็ไม่ได้ตามที่มุ่งหวังนักหรือเจ้าชะตาจะต้องเหน็ดเหนื่อยกับการจัดหาซื้อหาเสื้อผ้าเครื่องประดับร่างกายให้กับตัวเองหรือแม้กระทั่งการปรุงเสริมเติมแต่งร่างกายของเจ้าชะตาเองทำให้ต้องเหน็ดเหนื่อยแต่ก็ไม่เป็นไปตามที่มุ่งหวังหรือตั้งใจไว้ ก็ขอให้ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันศุกร์ประจำในวันนี้ ให้คุณมีความอดทน มีความขยันหมั่นเพียร หนักเอาเบาสู้นะครับ ทำให้ดีที่สุด คุณจะประสบความสำเร็จในดวงชะตานะครับ ต่อมาพูดถึงอิทธิพลของดวงดาวประจำในวันนี้กันเลยนะครับ เออนะ เพราะฉะนั้นคือช่วง ระหว่างทำคลิปใช่ไหม เออเพราะฉะนั้นก็มีข่าวข่าวนู่นนี่นั่นว่าเดี๋ยวพรรคก้าวไกลแล้วก็ ไทยแล้วแปดพรรคเขาจะนัดวันที่สองกรกฎาคมก็โอเคคุยกันคุยกันไม่มีปัญหาหรอก เออเรื่องประธานสภาก็ได้ข้อยุติแล้วคือไม่ต้องไปคิดมากใครจะได้ไม่ได้มันไม่ได้ทำให้ชีวิตของใครดีขึ้นนะ คือแต่ก่อนนะจ๊ะอ่ะเออเพื่อไทยมีประสบการณ์ดีไหม แต่พอมาดูคนของก้าวไกลก็โอ้ก็โอเคนะก็ได้นะมันไม่ได้ต่างหรอกขึ้นอยู่กับประสบการณ์ความรู้ความสามารถเท่านั้นเอง ถ้าคุณทำได้นะ เออใครเป็นก็ได้ไม่มีปัญหาหรอก นะทำให้ดีที่สุดตกตกเรื่องประธานสภาตกลงกันได้นะครับ แล้วก็ วันจันทร์เปิดประชุมก็โอเคดี นะคือเปิดประชุมวันจันทร์ถือว่าเป็นวันที่ดีนะครับ ไม่เสียรัฐบาลก็สภานี้ก็โอเคจะดีในดวงชะตาราบรื่น แล้วก็มาโหวตใช่ไหมไม่รู้นะ ตัวโหวตประธานสภาก็โอเคก็ไม่มีปัญหา นะสี่ห้าพวกเนี้ย เออนายกวันไหนไม่รู้ <laughs> เห็นปะ อ่ามันมีวันวันอยู่ เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยก็ <coughs> ดาวราหูยังเสียอยู่ นะครับก็ต้องระวัง จันทร์ย้ายช่วง สิบห้านาฬิกาสี่นาที จันทร์ย้ายเข้าสู่ราศีมังกรเล็งชาวลัคนาราศีกัน เจอกับดาวพุธแม่ อ่าในดวงชะตาเนี่ยต้อง ชาวราศีมังกรเนี่ยคุณสุดๆเลยนะ เออราศีมังกรสุดๆแต่อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้นะ เอออันนี้มันเป็นดวงรายวันนะครับนะในดวงชะตาคุณจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมากมีคนมารักมาชอบคุณโอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะคนมังกรเนี่ยเตรียมเลยนะเออเดี๋ยวจะมีคนมาลุม เดี๋ยวจะลุมตอมคุณหึงเลยนะ เอ๊ะ แมงวันเปล่า <laughs> ไม่ใช่ นะ แล้วก็พุธ นะเพราะจันทร์ก็มีโอกาสรับการติดต่อสื่อสารต่างมีลาภปาก นะครับแล้วก็พุธเสริฐพุธเสริฐเนี่ยคือทำอะไรรวดเร็ว ประสบผลความสำเร็จเพราะฉะนั้นทั้งสิบสองราศีเนี่ยนะใครเป็น เอฟ ซี แฟนคลับของอาจารย์คุณจำไว้ทำเร็วได้เร็วทำไปเลยอย่ารอช้าอยู่ใหญ่ นะครับทำนู่นทำนี่ทำงานไปนู่นนี่นั่นจะประสบความสำเร็จติดต่อสื่อสาร เออเนี่ยอาจารย์ บอกลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยเขาจะยื่นกู้เนี่ย เป็นร้อยล้านเนี่ยบอกยื่นเอกสารวันนี้เลยเอออาจารย์บอกเขา เผลอๆอาจจะได้เร็วนะ คือบางทียื่นกับธนาคารมันต้องใช้เวลาเป็นเดือนนะนะ แต่บางทีมันก็อาจจะเร็วขึ้นก็ได้อะไรเงี้ยนะ เออก็บอกไปว่าถ้ายื่นกู้ทั้งทีเลย ก็เอาให้มันเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย เพราะว่าเครดิตดีไม่มีปัญหาลูกค้าชัดเจน นะ ปีที่แล้วกู้มาก้อนนึงก็ปีนี้ก็เอาอีกก้อนหนึ่ง เออ ขยับเอาให้มัน เต็มที่ จะมีโอกาสประสบผลความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงที่จะสามารถกู้ผ่านเนี่ย มันก็จะมีช่วงกรกฎากรกฎาสิงหากันยาเนี่ย เออ มีโอกาสกู้ผ่านนะ ก็รีบๆทำเอกสารให้ดี นะครับ บัญชีต่างๆรายรับรายจ่ายนะ แล้วก็พุธพุธบอกไปแล้วนะ พุธเสิร์ชก็ ยี่สิบสองนะครับ นาฬิกาห้าสิบ เก้านาทีเข้าสู่ราศีกรกฎ นะ เล็งชาวลัคนาราศี <coughs> มังกรเนี่ยก็ถือว่าโอเคดีนะ มีการติดต่อสื่อสารพูดคุยนู่นนี่นั่น เอ่อ ก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับ มันจะทำให้ชาวราศีกรกฎเนี่ย จะมีเพื่อนไปมาหาสู่และให้ระวังในเรื่องความเอาแต่ใจตัวเองด้วยนะครับ โอเค อันนี้ครบ เดี๋ยวต่อมามาพูดถึงในเรื่องของ ราศีจักรชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณในวันนี้ การงานก็จะดีขึ้นนะครับ เรื่องงานเรื่องการมีเกณฑ์การติดต่อเจรจา การเงินต้องขยันให้มากจะประสบผลความสำเร็จ พุธนะครับ เปิดจันทร์ก่อนจันทร์ก็มาอยู่ในภพกรรมะดีในดวงชะตา มีโอกาสประสบความสำเร็จนะ โอ้โห แต่วันนี้จันทร์ก็อาจจะเสีย อาจจะไปอีกวันหนึ่ง และต่อมาพุธก็เข้าสู่ภพพันธุ เพราะฉะนั้นในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับ สังคมหรือ เพื่อนฝูงเนี่ยจะทำตัวเหมือนญาติสนิท ให้การช่วยเหลือสนับสนุนดีในดวงชะตาของคุณ นะครับ แต่อุปสรรคก็มีเหมือนกันธรรมดา เออ ธรรมดา ต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> พฤษภ ราศีพฤษภในดวงชะตาของคุณการงานนะครับ ก็ต้องคอยเป็นคอยไปไม่ต้องรีบร้อน นะ ดาวพระจันทร์ก็อยู่ภพสู่พระดวงคุณเนี่ยเพื่อนฝูงสังคมจะช่วยเหลือให้คุณประสบความสำเร็จ แต่ในวันนี้ก็ต้องระวังในเรื่องเครดิตนิดนึง นะครับ แล้วดวงคุณเนี่ยพุธเข้าสู่สหัชชะเนี่ยนะ คือการเงินของคุณมีเกณฑ์การที่จะจ่ายภาษีนะครับ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านมหาเศรษฐีของอาจารย์เนี่ยคุณโจติกาเนี่ยนะ ก็มีเกณฑ์การจ่ายภาษีในเดือน <coughs> ก็กรกฎาอยู่แล้ว เออ เรื่องที่ดินเนี่ย นานนู่นนี่นานก็ไม่รู้ จ่ายเท่าไหร่ใครจ่ายที่ดินก็ว่าไปนะ รวยประสบความสำเร็จในดวงชะตา แล้วก็ในช่วงนี้ก็จะมีสังคมใหม่ๆด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุน ราศีเมถุนในดวงชะตาคุณเรื่อง งานเนี่ยนะครับก็ดาวพฤหัสบดีอยู่ราพะ การงานดีสมัครงานได้งานประสบความสำเร็จเพราะดวงคุณก็มีอาทิตย์กุมลักอยู่แล้ว ก็เป็นองค์เกณฑ์ดีในดวงชะตาดาวประจำตัวคุณเนี่ยก็ส่งผลให้คุณจะหาเงินหาทองเก่ง ประสบความสำเร็จบางคนใช้บ้านที่อยู่อาศัยไปที่ทำมาหากินหาเงินหาทองนะครับแต่ในเรื่องของความรักในช่วงนี้ไม่ค่อยดีหรือมีการเงินมีเกณฑ์การรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ ต่อมาชาวราศี กรกฎ ใช่ไหม ราศีกรกฎอย่างที่บอกเนี่ยคุณเนี่ยเพื่อนฝูงมาเต็มเลยติดต่อพูดคุยนู่นนี่นั่นในระวังความเสียหายนะครับดวงคุณชะตาดวงคุณก็จะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงกันข้าม นะการเงินก็ยังมีเกณฑ์การรายจ่ายอยู่นะครับจ่ายลับๆนู่นนี่นั่นไม่รู้จ่ายไปไหนเออจ่ายมาทางนี้ดีกว่านะกรกฎจ่ายมาทางนี้ดีกว่านะ มาดูดวงต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์เนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของ อ่าการงานนะครับดาวศุกร์ก็กุมรัก นะอาจจะเหนื่อยนะครับพุธเป็นวินาก็ต้องระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาด้วยนิดนึง นะครับอาจจะตกหล่นลืมประมาณพวกนี้คำพูดคำพูดก็ต้องระวัง นะครับการเงินก็มีเกณฑ์การรายจ่ายในดวงชะตา ในเรื่องของความรักวันนี้คู่ครองให้การช่วยเหลือสนับสนุนดี ต่อมาชาวลัคนาราศี กันเนี่ยชาวราศีกันดวงชะตาคุณเนี่ยนะครับดาวการงานเริ่มเดินหน้า นะครับการงานหรือสิ่งที่คุณทำจะนำพามาซึ่งรายได้และผลประโยชน์ที่ดีโชคลาภเข้ามานะครับพอได้มาคุณก็จะมีรายจ่ายรออยู่จ่ายช่างมันขอให้มันได้เข้ามาแล้วก็จ่ายไปตามระบบระบบดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับในเรื่องของความรักก็ห่างๆกันเข้าไว้ก่อนนะ ต่อมาชาวราศีตุล ราศีตุลเนี่ยดวงคุณในเรื่องของการงานเนี่ยก็จะมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารเข้ามา นู่นนี่นั่นนะครับให้คุณแก้ไขต่อต่อเนื่อง พุธเสริฐเนี่ยเข้าสู่ภพกรรมะคุณจะมีงานลับๆเข้ามานะ หรือความเสียหายเป็นงานของคุณก็ได้ที่ต้องทำให้ดีขึ้นนะครับคือไม่ใช่ปัญหาเป็นงานที่คุณต้องทำอ่ะ นะในเรื่องของความสำเร็จก็จะมีเข้ามาด้วยในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิกพิจิกดวงคุณเนี่ยดาวพุธเดินแล้วมาแล้วนะครับ ถ้าใครดีลงานติดต่อกับต่างถิ่นต่างแดนประสบความสำเร็จ <coughs> ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรจะมีโชคลาภนะครับชาวพิจิกเนี่ยนะกระซิบกระซิบช่วงปลายเดือนกันยายนเนี่ยนะคุณได้ลาภก้อนโตมหาศาล ถ้าคุณอยู่ต่างประเทศเสี่ยงลอตโต้ซุปเปอร์มิลเลเนียนอะไรเงี้ยนะโอ้โหเอาไปเลยร้อยล้านพันล้านของชาวพิจิกต้องประมาณปลายเดือน กันยายนหรือคุณอาจจะได้เงินจากลูกค้าก็ได้ก้อนใหญ่ นะครับมาในเรื่องของธุรกิจนะ แต่ช่วงนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี ธนูชาวราศีธนูดวงชะตาคุณในเรื่องของงานเนี่ยก็มีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารงานทางไกลนู่นนี่นั่นเอกสารสัญญาก็ต้องระมัดระวังมีเกณฑ์การเดินทาง นะครับเออดวงคุณมีโอกาสได้เงินต่างถิ่นต่างแดนนะครับได้เงิน ต่อมาชาวราศี <coughs> มังกร มังกรดวงคุณเนี่ยแต่พุธเนี่ยมะเร็งลัคนาคุณ นะครับอะไรนะบางคนอาจจะได้คู่นะครับซึ่งแต่ก่อนอาจจะไม่เคยชอบพอกันแล้วก็มา สนใจกันในช่วงนี้ก็ได้นะครับคุณก็จะมีความสุขความสำเร็จที่ดีเข้ามานะส่วนด้านการเงินการทองวันนี้นี่ก็จะมีรายได้เข้ามานะครับ ต่อมาชาวราศี กุมเนี่ยชาวราศีกุมดวงชะตาคุณเรื่องงานนะครับดาวอังคารในงานก็เริ่มเยอะดีขึ้นแล้วนะนู่นนี่นั่นทำให้เต็มที่จะประสบความสำเร็จนะครับเอกสารสัญญาก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะเออจะมีปัญหาอุปสรรคต้องระวัง ต่อมาชาวลัคนาราศีมีนชาวราศีมีนเนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยดาวการงานก็อยู่ในภพกรรมะไม่ใช่ดาวดาวงานอยู่ในภพการเงินคุณจะได้เงินจากงานดาวพุธก็ไปอยู่ภพปุตตะ นะครับดวงชะตาคุณเนี่ยช่วงนี้บุตรบริวารจะนำโชคลาภมาให้ความรักนะครับก็มีความสุขดีในดวงชะตาของคุณ นะการงานดีสำเร็จครับ โอเคต่อมา จะมาถึงเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติมว่า ดวงชะตาคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ <coughs> ชึบใบที่หนึ่งนะครับ ชึบใบที่สอง นะชึบใบที่สามโอเคให้เวลาสิบวิเริ่มเช็คหัวตาสี่หัวชิบหัวก็จะใบที่หนึ่งที่คุณได้ครับ ห้าไม้เท้านะครับดวงชะตาคุณให้ระวังในเรื่องความขัดแย้งในเรื่องของการงานต่างๆนะครับรายได้การเงินจะมีรายได้พิเศษเข้ามาส่วนความรักระวังปากเสียง ต่อมาคุณได้ไพ่ใบที่สองคุณได้วับราชินีถือถ้วยนะครับดีในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวต่างๆประสบความสำเร็จการเงินก็มีรายได้เข้ามาเรื่อยๆส่วนความรักก็มีโอกาสได้พบคู่นะครับ ต่อมาคุณได้ไพ่ใบที่สามที่คุณได้วับ The Death ดวงชะตาคุณพยายามให้สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรนิดนึงการงานอาจจะมีอุปสรรคนะครับส่วนการเงินก็ เข้ามาเรื่อยๆนะแต่รายได้ก็จะลดลงในเรื่องของความรักอาจจะเป็นหลงไหลนะครับระวังในเรื่องของคู่เวรคู่กรรมความหลงไหลนะ โอเคนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิป กดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ